ไม่ต้องห่วงจ้ะไม่ต้องห่วงนะเลยเจ้าสาวสวยทั้งสองนะโอเคจ้ะนะโอเคมากเลยจ้ะ don't worry don't worry my dear หนูสละเวลามาอยู่เป็นเพื่อนนะแค่นี้ก็เป็นพระคุณอันเลอค่ายิ่งแล้วละจ้ะโอ้นี่ใช่ไหมจ๊ะที่โบราณเขาว่าไว้ว่าเพื่อนที่แท้จะพิสูจน์ตัวให้เห็นก็ในยามยากโอ้ หนูทั้งสองเป็นกัลยาณมิตรของน้าจริงๆนะจ๊ะ
แน่ใจนะคะคุณน้า ว่าอยู่คนเดียวได้
โอ้แน่ยิ่งกว่าแช่แป้งซะอีกจ้าแค่นี้งานการของหนูก็เสียจะไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว รีบกลับเถอะจ้ะจะได้รีบพักผ่อนกัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนูเสร็จงานจะรีบมาอยู่ด้วยนะคะ โอ๊ยตายลืมไปเลย คืนพรุ่งนี้นี่จะมีลูกค้าจากเนเธอร์แลนด์มาแล้วหนูต้องไป take care ที่ airport แทนพี่มานแล้วก็ต้องพาไปดินเนอร์ด้วย นี่หนูจะบอกฝรั่งว่าพี่มานหายไปไหนดีอะคะ นึกออกแล้วค่ะบอกว่าติดประชุมด่วนที่เซี่ยงไฮ้จะเนียนกว่า
แต่พรุ่งนี้พลอยต้องขอตัวนะคะ พอดีมีนัดทานข้าวกับคุณพ่อ
ไม่เป็นไรเลยจ้าเอาที่สบายใจเลยนะจ้าสองสาว <laughs> I am strong I am invincible I am woman <laughs> Good night จ้า Take care take care
สวัสดีค่ะ
<laughs> oh. <laughs> mm, bye.
ที่ข้าได้ทูลเชิญองค์กรมหมื่นพิมลภักดี องค์พระมเหสีเทวี และองค์พระเจ้าลูกเธอทุกพระองค์ มาประชุมพร้อมกันด้วยมีพระราชโองการเหนือเกล้าให้ข้าประกาศแก่ฝ่ายในว่า นับแต่คืนนี้เป็นต้นไป ขอให้ฝ่ายในทุกพระองค์ ประทับอยู่เฉพาะในพระตำหนัก ไม่ว่าจะเป็นเพลาเช้าหรือเพลาค่ำส่วนการฝึกซ้อมละครที่สวนองุ่น ก็ให้งดเว้นออกไปโดยไม่มีกำหนด และเหล่านางข้าหลวงบริวาร ก็ห้ามออกปฏิบัติภารกิจราชการเกินเขตพระราชฐานชั้นในโดยเด็ดขาด เนื่องด้วยองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมั่นพระทัยว่า ทางอริราชศัตรู จะต้องใช้ปืนใหญ่ยิงเข้ามาในเขตพระบรมมหาราชวังอย่างแน่นอน แต่รัศมีของปืนใหญ่นั้น จะสำฤทธิ์ผลเพียงแค่เขตพระราชฐานชั้นกลางเท่านั้น ขอให้ฝ่ายในทุกพระองค์และทุกคน จงน้อมรับในพระบรมราชโองการนี้ด้วย
ขอน้อมรับพระบรมราชโองการเหนือเกล้าเพคะ สมเด็จเพคะ รุจาเทวีทรงกลัวสงครามเหลือเกินจนบรรทมไม่หลับเพคะ
รุจาเทวี เจ้าอยู่ถึงในเขตพระราชฐานชั้นใน มีกำแพงกั้นแน่นหนาถึงสามชั้น มีทหารรักษาพระองค์ใหญ่น้อยคอยปกป้องคุ้มภัยเจ้าเป็นร้อยเป็นพัน เจ้าอย่าต้องเกรงกลัวสิ่งใดอีก เจ้าจงมองดูเด็กผู้หญิงทุกคนในวัยเจ้า ทั้งกรุงศรีที่เป็นชาวบ้านชาวเมือง เขามีเพียงแค่กำแพงพระนครคุ้มภัยเพียงชั้นเดียว เขาไม่ต้องหวาดผวายิ่งไปกว่าเจ้าหรอกหรือ จงจำคำย่าไว้นะ เจ้าเกิดมาเป็นขัตติยนารีแห่งกรุงศรีอยุธยา เจ้าไม่มีสิทธิ์แสดงความอ่อนแอใดๆ ไม่ว่าเจ้าจะต้องเจ็บปวด ทนทุกข์ทรมาน หรือเกรงกลัวต่อสิ่งใดที่เจ้าต้องเผชิญในชีวิต เพราะเจ้าต้องเป็นแบบอย่างแห่งราชสตรี ที่ต้องทรงเป็นขวัญและกำลังใจอันมั่นคง แก่ปวงสตรีทั้งแผ่นดิน เข้าใจที่ย่าพูดไหมรุจาเทวี
หม่อมฉันเข้าใจเพคะ สมเด็จย่า
ค่อยรีแลกซ์หน่อยค่ะอดรับคลื่นเครียดๆจากบ้านตาพิมานไม่ไหวอะ
จริงพลอยก็เครียดไม่แพ้คุณน้าหรอกนะคะ
ความจริงก็เครียดกันทุกคนนั่นแหละค่ะ มันก็ทำใจยากนะคะที่คนใกล้ตัวอย่างพิมานเนี่ยจะหายตัวไปแบบนี้ นี่เป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่ทราบ แต่พี่ว่ายังไงเราก็คิดแง่บวกกันไว้ดีกว่านะคะ
พี่นารีคะ
ว่าไงคะ
เป็นไปได้ไหมคะที่ พี่พิมานจะ ไปติดผู้หญิงที่อยุธยา
พี่มานที่พี่รู้จักเนี่ยไม่ใช่คนแบบนั้นแน่ๆ แต่ก็ เอาแน่อะไรไม่ได้กับผู้ชายเหมือนอย่างที่คุณน้าพวงแก้วพูดไว้ แต่ไม่น่าเป็นไปได้อะพี่มานไม่ใช่ผู้ชายแบบนั้นไม่ใช่แน่ๆ
นี่เขาจะรู้ไหม ว่าเราเป็นห่วงเขาแค่ไหน
สวัสดีจ้า คุณพลอยนภานารี
สวัสดีค่ะพี่โอ
สวัสดีค่ะ
ติดอกติดใจบรรยากาศอันเลอเลิศของ The Artist Studio สิคะเนี่ย นี่แหละค่ะเป็นอย่างนี้ทุกคนเลยใครที่มาแล้วก็ต้องมาอีกมาแล้วก็ต้องมาใหม่ติดใจเหมือนติดยาเสพติดเลยล่ะค่ะ
นี่พี่โอ ทราบหรือยังเนี่ยว่าพี่มานหายตัวไปอะค่ะ
ทราบแล้วจ้ะวายุโทรมาบอก
อ้าว แล้วทำไมพี่ดูไม่เห็นเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรเลยนี่พี่มานหายตัวไปสองวันสองคืนแล้วนะพี่
จะไปเดือดไปร้อนทำไมแค่สองวันเองนะโอ้ยตายแล้วนี่หนูจ๋าผู้ชายบางคนนะอยู่ๆก็หายหน้าจากเราไปเป็นปีเป็นเดือนไอเราก็สู้เป็นห่วงเป็นใยคิดว่าถูกฆ่าถูกแกงที่แท้ก็แอบหนีไปอยู่กับเมียใหม่สะใจไหมล่ะ
พี่โอพี่พูดอย่างนั้นไม่รู้จักพี่มานอย่างนั้นแหละ
นารีผู้หญิงพี่มานอายุหกเจ็ดขวบนะอีกไม่กี่ปีเนี่ยพี่มานก็จะอายุสี่สิบแล้วนะและเรื่องฆาตกรรมเนี่ยก็ไม่น่าจะเป็นไปได้หรือคิดแนบก็ไม่น่าใช่เพราะถ้าใช่คนร้ายก็ต้องติดต่อกลับมาละที่สำคัญพี่มานเป็นคนสมถะไม่มีใครเกลียดจะมีฆาตกรหน้าไหนฆ่าคนดีๆอย่างพี่มานได้นะจ๊ะแต่ถ้าเกิดเป็นวายุไม่แน่นะ อาจจะเป็นคดีชู้สาวก็ได้ <laughs>
แล้วอยู่ๆพี่พิมานจะหายไปได้ยังไงคะ
ก็อาจจะเบื่อพวกเราก็ได้นะที่ชอบยุ่งกับชีวิตส่วนตัวของเขาเขาเลยขอปลีกวิเวกไปใช้ชีวิตส่วนตัวของเขาเองสักสองสามวันไงนะจ๊ะ นี่คุณพลอยชีวิตคนเราเนี่ยนะมันไม่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเหมือนในหนังเหมือนในละครหรอกนะไม่แน่อีกสองสามวันก็อาจจะกลับมาแล้วก็มีเรื่องปรุงแต่งมาเล่าให้เราฟังเยอะแยะมากมายสนุกยิ่งกว่าดูหนังดูละครอีกนะคะจะบอกให้
คิดแบบคุณโอก็ดีนะคะ สบายใจดี
และจะคิดให้ไม่สบายใจทำไมล่ะคะคุณพลอยป่วยการคิดที่สมองบวมเปล่าๆคุณพลอยนภาขา สนุกกับชีวิตค่ะไม่แน่นะคะวันพรุ่งนี้อาจจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นกับเราก็ได้นะ Enjoy life สนุกให้สุดเหวี่ยงค่ะ ไป ไปเต้นรำกันดีกว่ามา
ไปไหน
เร็วไปเต้นรำกันดีกว่านะคะเชื่อพี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่อ่ะขอเสียงกรี๊ดหน่อยค่ะ
โอ้ยไม่ได้อยากเต้นนะ
You walk the line. Love can be true for a fool. Love can be lies in disguise. Love can be true for a fool. Love can be lies in disguise.